สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาติดตามรายการที่พร้อมจะนำเสนอเรื่องราวข่าวสารด้านการเกษตรรวมถึงนโยบายและการพัฒนาภาคเกษตรกรรมไทยวันนี้จูนพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะซึ่งจังหวัดสมุทรสงครามนะคะมีผลไม้ขึ้นชื่อหนึ่งชนิดค่ะคุณผู้ชมที่เรียกได้ว่าเป็นที่นิยมนะคะก็คือลิ้นจี่พันค่อมนั่นเองซึ่งก็เป็นสวนข้างหลังดิฉันนี่เองเนี่ยนะคะคุณผู้ชมและทางด้านของจังหวัดสมุทรสงครามนะคะก็มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะที่จังหวัดสมุทรสงครามนี้จะมีประโยชน์ยังไงนะคะต่อพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรในเรื่องของการอนุรักษ์นะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนะคะท่านผู้ว่าปัญญางานเลิศนะคะตอนนี้ท่านก็ให้เกียรติร่วมพูดคุยกับเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยจูนต้องเรียนถามท่านผู้ว่าถึงเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่จังหวัดสมุทรสงครามอะค่ะเรามีที่มายังไงบ้างคะท่านผู้ว่าคะ
ครับก็จังหวัดสงขลาเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ที่น้อยที่สุดในประเทศไทยนะครับ ทั้งจังหวัดมีเพียงแค่ สี่ร้อยสิบหกจุดเจ็ด ตารางกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
แต่พื้นที่ทุกตารางนิ้วนี่มีความอุดมสมบูรณ์อย่างมากนะครับเพราะว่าเราบอกว่าเป็นเมืองสามน้ำสามนานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรามีทั้งนาข้าว มีทั้งนากุ้งและนาเกลือนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้นากุ้งน้อยลงไปแล้ว ก็เหลือนาข้าวกับนาเกลือนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังเป็นเมืองสามน้ำ เรามีน้ำเค็ม เพราะเราอยู่ติดกับปากอ่าวไทยนะครับ
อืมค่ะ
เรามีน้ำจืดจากแม่น้ำแม่กลองแม่น้ำสายหลักนะครับ ที่ไหลมาจากทางกาญจนบุรี
ค่ะ ค่ะท่านผู้ว่าค่ะ
ก็มาผ่านกับพื้นที่เรามาผสมกันเป็นน้ำก่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งน้ำจืดน้ำก่อยน้ำเค็มนะครับ ก็ทำให้ ดินอุดมสมบูรณ์ น้ำอุดมสมบูรณ์เพราะเรามีแม่น้ำแม่กลองเป็นน้ำสายหลัก มีคลองถึงสามร้อยกว่าหกสิบกว่าคลอง
ค่ะ
มีลำบะโดงเป็นพันลำบะโดงนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ทุกตารางนิ้วมีลำน้ำกระจายไปทั่วถึงนะครับ ช่วงที่ผ่านมาเรามีผลไม้ขึ้นชื่อหลายอย่างนะครับ ของจังหวัดเราก็อย่างเช่นลิ้นจี่นะครับลิ้นจี่เราเป็นหนึ่งในคำขวัญของจังหวัดสงขลานะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
มีคำขวัญที่ว่าเมืองหอยหลอดยอดลิ้นจี่ มีอุทยานรอสองแม่กลองไหลผ่าน
อืมค่ะท่านผู้ว่า ค่ะ
นมัสการหลวงพ่อวัดแหลมนะครับ ยอดลิ้นจี่ก็คือว่าลิ้นจี่ที่อร่อยที่สุดหวานที่สุดต้องพันค่อมนะครับมาที่สงขลาคือพันค่อมนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
เพราะพันค่อมเป็นพันเฉพาะของพื้นที่เขาเรียกว่าได้รับการจดทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะครับ หรือจีไอ
อืมค่ะ
ของกรมทรัพย์สินทางปัญญา
ค่ะ
คือถ้าจดทะเบียนปุ๊บก็รู้เลยว่าเออถ้ามาลิ้นจี่พันค่อมปุ๊บต้องมาที่นี่
อืมค่ะ
จังหวัดสงขลานะครับ
ค่ะและลักษณะพิเศษของลิ้นจี่พันค่อม มีลักษณะยังไงบ้างคะท่านผู้ว่าคะ
ครับก็ลิ้นจี่พันค่อมนะครับเป็นลิ้นจี่ที่ปลูกมาดั้งเดิมตั้งแต่ร้อยกว่าปีมาแล้วนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา เรามาเริ่มต้นที่ตำบลแควอ้อมของอำเภออัมพวานะครับจังหวัดสมุทรสงคราม
ค่ะ
ก็เริ่มปลูกมาเรื่อยแล้วกระจายกันไปหลายๆตำบลหลายหมู่บ้านนะครับ ก็จนเดี๋ยวนี้กระจายไปทั่ว ในปีที่ผ่านมามีผลผลิตมากมายนะครับทุกปีก็ผลผลิตขึ้นอยู่ตามฤดูกาลว่าสภาพอากาศนะครับ
ค่ะ
ถ้าฤดูหนาวต่อเนื่องกันหลายวันนะครับ ก็ติดต่อเนื่องตลอด
ค่ะ
ปีที่แล้วประมาณสัก หกเจ็ดพัน ตันนะครับทั้งปี
อืมค่ะ
ปีนี้เหลือเพียงแค่ร้อยกว่าตัน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด
อ๋อ
ตันเท่านั้นนะครับ
แตกต่างจากปีที่แล้วเยอะมากเลยนะคะท่านผู้ว่าคะ
เยอะมากนะครับ เพราะอากาศหนาวมันน้อยน้อยวันลงนะครับ แล้วก็ลิ้นจี่พันค่อมเป็นลิ้นจี่พิเศษ เฉพาะที่นี่นะครับ ที่
ค่ะ
คุณจูนบอกว่าเป็นเป็นลักษณะเฉพาะอย่างไรนะครับ
ค่ะ
ก็บอกว่ามีสี่คำจำง่ายๆนะครับ
ค่ะ
ลิ้นจี่พันค่อมคือหนามตั้ง หนามต้องตั้งเรียงรายกันนะครับ
ค่ะ
เป็นเป็นระเบียบสวยงาม นะหนังตึง
ค่ะ
หนังเปลือกลิ้นจี่จะตึงนะครับแกะง่าย
ค่ะ
เนื้อจะเต่งนะครับ เนื้อเต่งขาวไม่แฉะไม่อะไร
ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือร่องชาติร่องชาติคือแกะเปลือกมาแล้วข้างในเป็นสีชมพูเรื่อยๆออกแดงๆ
อืมค่ะ ที่เป็นเส้นๆอยู่ใช่ไหมคะ
อันนั้นคือร่องชาติครับเนี่ย
ค่ะ
อันนี้พอสี่พยางค์เนี่ยเป็นความหมายของคำว่าลิ้นจี่พันค่อมนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าได้ชิมแล้วจะรสหวานอร่อย
ค่ะ
ไม่เหมือนกับลิ้นจี่ที่อื่นนะครับเป็นลิ้นจี่เฉพาะของที่นี่
ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวต้องรบกวนให้ท่านผู้ว่าพาเราเดินชมแล้วนะคะ
ครับเดี๋ยวพาไปชมครับ
ค่ะ ท่านผู้ว่าคะ แล้วในส่วนของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่จังหวัดสมุทรสงครามล่ะคะ
ครับ
เรามีที่มาแล้วก็วัตถุประสงค์ยังไงบ้างคะ
ครับก็เรื่องการส่งเสริมท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับนอกจากเรามีลิ้นจี่พันค่อมแล้วยังมีของผลไม้ขึ้นชื่ออย่างคือส้มโอพันธุ์เขาใหญ่
ค่ะ
ได้รับการจดทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เช่นเดียวกันนะครับมีทุกฤดูกาลทุกเดือนนะครับ แล้วข้อสำคัญคือยังมีมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวน้ำหอม รสหวานชื่นใจนะครับก็ สามผลไม้หลักๆนะครับก็มีกันที่ว่าใครๆก็อยากมา
ค่ะ
มาเที่ยวสวนคาม <coughs> มาแล้วก็อยากไปชิมจากสถานที่จริงต้องมาชมสวนกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับอยากให้ทุกคนได้มา
อืมค่ะ
มาชมบรรยากาศของสวนนะครับโดยการปั่นจักรยาน
ค่ะ
ชมสวนนะครับ
ค่ะ
เรามีจักรยานที่ตอนนี้กำลังนิยมกันออกกำลังกายได้เรื่องสุขภาพด้วย
ค่ะ อืมค่ะ
และได้เรื่องเรื่องของบรรยากาศได้มาชมถึงที่นะครับ
ค่ะแล้วก็คือได้มาชิมลิ้นจี่ของแท้
มาชิมของแท้ครับครับ
นะคะ ค่ะ เพราะว่าบางทีเราไปตามท้องตลาดเนี่ยบางที
ครับ
ผู้บริโภคเองก็ไม่ไม่ค่อยจะรู้ใช่ค่ะ
อาจจะไม่รู้ครับเราไปซื้อที่ตามห้างสรรพสินค้าหรือตามข้างถนนอาจจะไม่ใช่ลิ้นจี่พันค่อมก็ได้
ค่ะ
ถ้ามาถึงสวนของเราจะได้ชิมลิ้นจี่พันค่อมนะครับแล้ว
ค่ะ
เรามีหลายตำบลหลายหมู่บ้านนะครับอย่างปีนี้ถึงแม้ว่าจังหวัดจะไม่จัดงานที่หน้าศาลกลางเหมือนปีที่แล้วเพราะลิ้นจี่เรามีน้อยเราก็บอกว่าถึงแม้ว่าจะมีน้อยไม่จัดงานแต่อยากให้พี่น้องประชาชนได้มาเที่ยวถึงสวน
ค่ะ
มาชมสวนแล้วเรามีจัดจุดสำคัญอยู่สี่จุดนะครับ
ค่ะ คือคือที่ไหนบ้างคะท่านผู้ว่าคะ
ปีนี้ที่จัดงาน ก็มีเอาวัดที่สำคัญนะเช่นวัดบางกุ้ง
ค่ะ
ที่มีค่ายบางกุ้งมีโบสถ์ปกโพโบสถ์อันซีนที่ว่ามีต้นโพต้นไทรต้นไก่ต้นก่างขึ้นอยู่ตามตามผนังโบสถ์นะครับ
อืมค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
มีหลวงพ่อนิมณีอยู่ข้างในนะครับมีคนมากราบไหว้บูชาเยอะก็จะมีลิ้นจี่ขายที่นั่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขตของตำบล บางบางกุ้งอำเภอบางคนทีนะครับและอีกวัดหนึ่งวัดบางสะแก ตำบลบางสะแกอำเภอบางคนทีก็มีลิ้นจี่มากนะครับเข้าไป
ค่ะ
ไปซื้อลิ้นจี่แล้วมีส้มโอไปกราบไหว้หลวงพ่อใหญ่ในพระอุโบสถนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และอีกจุดหนึ่งคือที่ของวัดอินทาราม ที่อำเภออัมพวาเขตเทศบาลของตำบลเมืองใหม่
ค่ะ ค่ะ
หลวงพ่อแดงเจ้าวาดท่านก็ ส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรให้นำลิ้นจี่นำผลไม้ขึ้นชื่อมาขายในวัดกันนะครับ
อืมค่ะ
นอกจากไป ไปกราบไหว้หลวงพ่อโตสามร้อยปีที่วัดแล้วก็ยังมีจุดหนึ่งที่ตำบลแควอ้อมที่วัดเป็นจุดเรื่องเรื่องแรกเริ่มของลิ้นจี่
ค่ะ
ของสงครามนะครับก็มีทั้งถนนเลยถนนสายผลไม้มีเรียงรายกันเลย
ค่ะ
ไปชมถึงถิ่นเลยนะครับ
อืม ค่ะ ท่านผู้ว่าคะ แล้วในส่วนของ พืชผลทางการเกษตรอื่นๆเนี่ยเรามีการส่งเสริมหรือว่ามีการที่จะ ชูให้เขาเป็นพืชที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดอีกไหมคะ นอกจากทางที่เมื่อเมื่อสักครู่ที่ท่านผู้ว่าบอกมาก็คือลิ้นจี่แล้วก็ส้มโอ
ครับ กระสโบเขาใหญ่ครับที่จริงมีมะพร้าวน้ำหอมอีกนะครับที่กระจายเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีการส่งเสริมกันนะครับนอกจากการส่งเสริมให้เขามีผลิตผลมากกว่าปกตินะครับก็อยากจะต่อยอดนะครับส่งเสริมเพิ่มมูลค่าของของการแปรรูปนะครับเราไปแปรรูปได้ก็อยากให้มูลค่าเพิ่มสูงขึ้นนะครับตรงนี้ก็
ค่ะ
หน่วยงานของจังหวัดสงขลาไม่ว่าส่วนราชการต่างๆนะครับก็ เร่งรัดในการดำเนินการเรื่องนี้อยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ และในส่วนของทางด้านของจังหวัดสมุทรสงครามเองนะคะ ที่ว่าทำในด้านของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรแง่ของการอนุรักษ์นะคะ
ครับ
ท่านผู้ว่าคะ
ครับก็เรื่องนี้เรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าจังหวัดสงครามเรา เรามีพื้นที่เพียงเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
พื้นที่สวนที่ปลูกอยู่ปัจจุบันนี้ก็อยากจะ เชิญชวนให้ชาวสวนทุกคนนะครับให้อนุรักษ์พื้นถิ่นไว้นะครับ ก็ได้ข่าวว่าบางคนก็อาจจะแบบเหน็ดเหนื่อยกับการทำสวนลูกหลานพอโตเป็นหนุ่มเป็นสาวก็
ค่ะ
ไปทำงานอยู่ในจังหวัดอื่นๆก็ไม่กลับมาทำหน้าที่เป็นชาวสวนเหมือนพ่อเหมือนแม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยอยากจะให้เห็นความสำคัญตรงนี้เพราะว่าผลไม้เราขึ้นชื่อ บรรพบุรุษปลูกมาหลายร้อยปีนะครับแล้วเป็นไม้ขึ้นชื่อใครมาสวนคามจะนึกถึงลิ้นจี่นึกถึงส้มโอเขาใหญ่มะพร้าวน้ำหอมก็อยากจะให้อนุรักษ์สวนไว้นะครับอย่าเพิ่งไปขาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่นาอย่าเพิ่งไปเลิกการทำสวนนะครับอยากจะให้อนุรักษ์ให้มันยั่งยืนตลอดไปเพราะว่าราชการเราพร้อมจะให้การสนับสนุนอยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ และในส่วนพื้นที่ในจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยเรามีพื้นที่สวนลิ้นจี่มากน้อยแค่ไหนคะท่านผู้ว่าคะ
ครับพื้นที่ก็ประมาณ เจ็ดพัน กว่าไร่นะครับทำสวนลิ้นจี่
อืม ค่ะ
ครับแต่ว่าเราปลูกได้ถ้า ปริมาณมากก็ประมาณสัก หกเจ็ดพัน ตันนะครับก็ได้ถือว่าได้ได้มากเหมือนปีแล้วครับ
ค่ะ อย่างอย่างปีที่แล้วก็คือ สูงนะคะ หกพัน
ครับ
ถึง เจ็ดพัน ตัน คุณผู้ชมอาจจะบอกว่า เอ๊ะ พอมาได้ยินว่าผลผลิตปีนี้เนี่ยเหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดตันนะคะทางด้านของจังหวัดสมุทรสงครามก็เลยใช้วิกฤตเนี้ยเป็นเป็นโอกาสนะคะ
ครับ ครับ ครับเป็นโอกาสครับ ให้มาชมสวนเลยนะครับ
ค่ะ ก็คือคุณผู้ชมก็สามารถเข้ามาเที่ยวชมได้นะคะ
ครับ
และในส่วนของการปั่นจักรยานเที่ยวชมสวนเนี่ยทางด้านของจังหวัดสมุทรสงครามเองมีในเรื่องของการรองรับ
ครับ
มีจักรยานให้เช่าหรือว่าให้ยืมตรงส่วนไหนบ้างไหมคะท่านผู้ว่าคะ
ครับที่จริงเรามีจักรยานที่เราประจำอยู่ที่ชุมชนแห่งหนึ่ง ชุมชนบ้านบางพับนะครับที่อำเภอบางขุนทีตรงนี้มีผู้คนนิยมมาเยี่ยมชมเยอะเพราะเป็นศูนย์เรียนรู้ที่เข้มแข็งนะครับมีลุงสมทรงแสงตะวัน
ค่ะ ค่ะ
เป็นป่าชาวบ้านนะครับจะพาผู้คนไปชมบรรยากาศในพื้นที่นะครับจักรยานมีอยู่หลายคันนะครับให้ให้เช่าได้ให้ให้ขี่ฟรีนะครับแล้วก็ดังนั้นก็บางคนก็ถนัดเอาจักรยานพับได้ใส่ท้ายรถมา
ค่ะ อืมค่ะ ใช่ค่ะค่ะเดี๋ยวนี้เห็นเยอะนะคะท่านผู้ว่า
มาถึงที่แล้วก็เจ้าสงครามเราก็มีโครงการจะ สร้าง bicycle lane นะครับ
ค่ะ
ปีนี้ได้งบประมาณมา ยี่สิบ กว่าล้านกำลังจะสร้าง bicycle lane ให้มีแหล่งท่องเที่ยวต่างๆมีขี่จักรยานได้ชมกันนะครับ
ค่ะ ก็คือเราสามารถปั่นจักรยาน
ระยะทางประมาณสองกิโล ครับ
ปลอดภัยได้เลยนะคะที่จังหวัดสมุทรสงคราม
ครับปลอดภัยครับระยะทางประมาณสองกิโลเมตรนะครับ
ค่ะแล้วโครงการนี้เดินหน้าไปถึงไหนแล้วคะท่านผู้ว่าคะ
ก็คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปีงบประมาณนี้นะครับกำลังเร่งดำเนินการอยู่นะครับ
อืม ค่ะท่านผู้ว่าคะและในส่วนของจังหวัดสมุทรสงครามเองนะคะมีในด้านของการที่จะพัฒนาพันธุ์ลิ้นจี่หรือว่าการอนุรักษ์นะคะพันธุ์ลิ้นจี่ไว้ยังไงบ้างไหมคะ
ครับก็ในส่วนนี้นะครับทางราชการเราก็ให้ความสำคัญนะครับโดยเฉพาะยิ่งหน่วยงานของจังหวัดคือสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับโดย
ค่ะ ค่ะ
ทางดรรุจิพัฒน์นะครับบุญจริงที่ ที่ดูแลตรงนี้นะครับก็ให้ความสำคัญพยายามจะแนะนำพี่น้องเกษตรกรนะครับเรื่องการ
ค่ะ
เพาะปลูกเสริมพันธุ์ลิ้นจี่ที่มันโตมากหลายปีแล้วนะครับก็คงเน้นเรื่องเอาลิ้นจี่พันธุ์ค่อมแท้ที่ในพื้นที่ของจังหวัดสงขลามาปลูกเสริม
ค่ะ อืมค่ะ
ต่อเนื่องให้ให้มีต่อเนื่องไปตลอดนะครับ
ค่ะก็คือแล้วเราจะมีการเพิ่มพื้นที่การปลูกลิ้นจี่ในจังหวัดสมุทรสงครามเพิ่มไหมคะ
ก็คงจะพยายามจะส่งเสริมไม่ให้ลดลงไปเพราะบางคนอาจจะบอกว่าเออลิ้นจี่บางปีมันไม่ได้
ค่ะ
ปีนี้อาจจะเอาเปลี่ยนมาปลูกส้มโอตัดลิ้นจี่ทิ้งอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราต้องให้ให้คำแนะนำว่าลิ้นจี่เราปลูกไว้ปีนี้ไม่ได้ปีหน้าอาจจะได้นะครับแล้วได้ผลทีมันก็มีผล
ค่ะ
ได้ได้รายได้เพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะครับ
ค่ะค่ะสุดท้ายนี้นะคะให้ท่านผู้ว่าฝากถึงพี่น้องเกษตรกรนะคะรวมถึงผู้บริโภคนะคะให้หันมาบริโภคลิ้นจี่พันธุ์พื้นเมืองของจังหวัดสมุทรสงครามนะคะว่ามีรสชาติดียังไงบ้างค่ะ
ครับก็อยากเชิญชวนผู้คนที่มาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับ จังหวัดสงขลาเรามีสถานที่ท่องเที่ยวอยู่หลายแห่งนะครับนอกจากมา ไหว้พระมาชมตลาดน้ำตลาดบกแล้วนะครับเรามีผลไม้ขึ้นชื่อทั้งลิ้นจี่พันค่อมนะครับที่เป็นที่รู้จักกันทั่วประเทศนะครับอยากให้มาชิมถึงสวนนะครับ ลิ้นจี่พันค่อมของแท้ต้องไปที่สมุทรสงครามนะครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านผู้ว่าเป็นอย่างสูงเลยนะคะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
สำหรับ นะคะคุณผู้ชมคะสำหรับช่วงหน้านะคะเราจะมาเจาะลึกอีกค่ะว่าทางด้านของลิ้นจี่นะคะเขามีการดูแลนะคะมีการเอาใจใส่ยังไงบ้างแล้วก็มีลักษณะเฉพาะยังไงนะคะกับท่านเกษตรจังหวัดสมุทรสงครามค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะต้องพักกันสักครู่ค่ะ